สวัสดีครับ วันนี้ห้างหุ้นส่วนจำกัดสมวยบริการสาขาหนึ่งอำเภอไพศาลี วันนี้ผมมีรถ Isuzu X Series จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า โมเดล สองพันสิบสี่ คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า เป็นตัวแต่งของค่าย Isuzu คือ X Series ครับ ก่อนอื่นครับขอแนะนำตัวก่อนครับ ผมสมวยราศีหรือเฮียหมวยเจ้าของร้านเองครับ เดี๋ยวเราพามาชมกันว่า X ใน X Series คันนี้ ให้อะไรมามั่งสำหรับความเป็น X Series เดี๋ยวมาชมภายในกันเลยครับ มาชมภายในกันเลยสำหรับ X Series คันนี้ให้อะไรมามั่ง ครับความ ให้ข้อที่หนึ่งก็ให้แบบคุณสมบัติพิเศษคือสะดวกสบาย เป็นระบบ push start ครับ เดี๋ยวเรามาดู push start กัน push start ครับ ขึ้น push start ก็คือพอขึ้นรถก็ รีโมทอยู่กับตัวครับ ก็คือกดปุ่ม ก็ก็สตาร์ทได้เลยครับ เป็นแบบไม่ต้องใช้กุญแจคือความสะดวกสบายครับ คันนี้ก็จะมีฟังก์ชัน มีถุงลมนิรภัยให้ทั้งสองฝั่ง คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า เป็นเกียร์ ห้า สปีดนะครับ เป็นเกียร์ ห้า สปีด เบาะ ในด้าน X Series จะเป็นเบาะหนัง หนังมาจากผู้ตัวรถคือจากโรงงานครับ จะ เบาะหนังดำเดินด้ายแดง พร้อมด้วยแผงประตูก็จะใส่ คำว่า X Code X มาให้ครับ เดี๋ยวดู เลขไมล์ที่เลขไมล์คันนี้ใช้งานมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันกว่าโลครับ ก็ถือว่าใช้มาไม่มากเท่าไหร่กำลังพอดีๆแล้วครับกำลังวิ่งครับกำลังใช้เลยนะครับ ไมล์ประมาณนี้ ครับจะให้ถุงลมนิรภัยทั้งสองฝั่ง ในด้าน แผ่นกัน แผ่นฝ้าฝ้าเพดานก็จะเป็นสีดำโทนดำก็ X Series ก็คืออะไรก็ดำๆคือแบบ ให้ดูโออาขึ้นครับ มีกล่องเก็บแว่นครับ กันแดดก็จะดำคือ ภายในสีดำก็จะทำให้ดูรถแบบโออาขึ้นเพิ่ม ความโออาเพิ่มอีกเยอะครับ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวดูรอบนอกกัน เดี๋ยวพาดูรอบนอก ความเป็น X Series รอบนอกครับ อ่าเดี๋ยวดูด้านเบาะ อ่าดูเบาะหลังที่ใช้กล้องตัวเบาะหลัง เบาะหลังก็จะเป็นเบาะหนัง มียับบ้างตามอายุการใช้งานครับเพราะรถ ปี สองพันสิบห้า ครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า ก็มียับนิดหน่อยครับ แต่ก็พอรับได้ครับ คือยังสวยอยู่ครับ โดยเฉลี่ยแล้วครับ ในด้านเบาะด้านคนขับก็จะมีเบาะหนังเหมือนกัน เบาะหนังเดิน เดินด้ายแดงคือ X Series อ่าเดี๋ยวสมวย สมวยให้ดูรถทั้งทีครับก็คือขาดไม่ได้คือเหมือนเหมือนกับสโลแกนของผมที่หมวยเลยนะครับว่า แนะนำรถ อยากให้ดูรถก็อยากให้ดูแบบ ทุกทุกซอกคือคือทุกมุมของรถคือเราก็จะสังเกตโครงสร้างโครงสร้างคือเป็นรถมือสองเนี่ยโครงสร้างเป็นปัจจัยหัวหัวใจหลักของรถมือสองอีกอย่างหนึ่งเลยว่าโครงสร้างก็เรียกว่ากระดองเดิมคือรถไม่ฟั่มมาเราจะเริ่มดูว่ารถไม่ฟั่มมาจะดูตรงไหนตามมาดูครับ ดูที่วงกบครับ อ่าเขาเรียกว่าดูวงกบครับอาจจะเปื้อนนิดหน่อยครับไม่ใช่ได้เด็ก เม็ดอาร์คเม็ดอาร์คจากโรงงานอยู่เขาเรียกโครงสร้างเดิม โครงสร้างเดิมอ่านี่เป็นเป็นประตูบาน บานหน้า เดี๋ยวเรามาดู ตามมาดูประตูบานหลังของด้านฝากันอีก ครับ ดูด้านหลัง ดูประตูด้านหลังอีกว่าเป็นอย่างไรบ้าง ครับเม็ดอาร์คยังอยู่คมคมกริบกริบครับอาจจะอาจจะดูเปื้อนนิดนิดนึงเช็ดก็เอี่ยมหน่อยนึง ครับอาจจะดูเปื้อนนิดนึงเช็ดก็เอี่ยมแล้วครับ เดี๋ยวทำการเช็ดให้ เดี๋ยวดูสำหรับเป็น X X Series คันนี้ก็ ทำทำไมถึงต้องเรียก X Series แต่แต่ถ้าแฟนแฟน แฟนแฟนพันธุ์แท้ของ Isuzu X Series ก็จะรู้ว่า X Series คืออะไร X Series คือรถตัวแต่งนั่นเองครับ สำหรับตัวแต่ง X Series ก็จะให้เป็นสเกิร์ตสเกิร์ตรอบคัน roll bar เนี่ยคือเป็น X Series แล้วราวหลังคาก็มีมาให้และพร้อมด้วยเจ้าของเดิมก็จะตกแต่ง กันศาสตร์มาให้ทั้งสี่บาน ก็ให้ดูแม็กกับรถแล้วครับ ครับมี roll bar มีบาร์มาให้แล้วพร้อมด้วยเจ้าของเดิมก็คันนี้ก็จะตกแต่งมาพิเศษหน่อย คือไม่ได้แต่งอะไรมากครับคือจะเปลี่ยนล้อล้อนี่จะเปลี่ยนแบบล้อไม่ล้นนะเป็นล้อยางขอบสิบแปด ก็แบบพอดีแต่จะไม่ได้โหลดไม่ไม่ได้จูนเครื่องสำหรับเป็นรถเครื่อง สองจุดห้า นี่ก็ ก็จะแรงดีเหมือนกันครับถือว่ารถเป็นแรงดีคันนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายว่า X Series มันเป็นอย่างไร อ่า X Series ก็จะมีมีกล้องมองหลังเวลาถอยหลังก็จะมีกล้อง กล้องมองหลังให้เดี๋ยวดูโครงสร้างดูว่า เมื่อกี้นี้ให้ดูวงกบแต่เดี๋ยวให้ดูมุมมุมของ ของท้าย ว่าเม็ดอาร์คยังอยู่ไหมเดี๋ยวจะก็ให้ดูมุม ปัด อ่าดูมุมที่อ่าดูมุมมุมท้ายสังเกตเม็ดมุมยังอยู่ครับ ดูมุมด้านด้านฝาดูมุมอ่าดูมุมกันแล้ว ก็ให้ดูรอบๆครับสำหรับสมวย เฮียหมวยก็อยากให้ดูรถแบบให้ดูรอบๆเผื่อท่านใด แฟนพันธุ์แท้อีซูมองหา X Series สี่ประตู เครื่อง สองจุดห้า แรงๆแบบเนี้ยคันเนี้ยเฮียหมวยแนะนำเลยครับเดี๋ยว ดูกันต่อไปครับเป็นอ่ากระเป๋าสายยาง เป็นแม็กสิบแปดเป็นเป็นชุดของ ของชุดแต่ง คือของเดิมก็จะเพิ่มแม็กเพิ่มสติกเกอร์ ให้ดูแม็กกับรถคันนี้ มี roll bar มี กันศาสตร์ให้มาดูแม็กกับรถว่ารถ X Series คือเป็นตัวแต่งจากโรงงาน แต่เจ้าของก็จะมาแต่งเพิ่มเติมของเดิมเพิ่มเติมอีก ก็ให้ดูแม็กกับรถเดี๋ยวมาพามาดูวงกบ ด้านซ้าย ด้านหลังด้านซ้ายว่า ยังเดิมเหมือนกันไหม อ่าเดี๋ยวดูวงกบด้านซ้ายครับ ครับยังเดิมเม็ดเดิมๆก็แล้วดูเม็ดอาร์คสังเกต อ่าดึงเยอะๆหน่อยก็ได้อ่าดู อ่าดูรัดนี่เด็กคือบาน เขาเรียกบาน บานหลังด้านซ้ายเนี่ยเพี้ยนไปหน่อยครับ ขออภัยนะครับพูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวดูวงกบ ด้าน ซ้าย ของหน้ากันครับ ครับเม็ดอาร์คยังอยู่ เม็ดอาร์คก็จะดูคมๆอาจจะเปื้อนนิดนึงเดี๋ยว ไลฟ์เสร็จก็เดี๋ยวจะทำการทำความสะอาดให้อีกทีครับ อาจจะดูเปื้อนนิดนึง แกะก็จะมีทั้งสองสองแกะให้ให้ ใส่อเนกประสงค์ ตีโค้ด X Series X Series เป็นรถตัวแต่ง อ่าเดี๋ยวดูรอบๆคันว่ารถคันนี้ X Series มันหล่อแบบไหนอ่ะเดี๋ยวช่างกล้องซุ่มๆรอบๆคันดิ ครับก็จะใส่เป็น สเกิร์ตหน้า อ่าดูรอบๆคันเดี๋ยวว่าจะมีอะไรเมื่อฟาร์ม X Series ฟาร์มเป็น X Series ก็จะเป็น กระจังหน้าก็จะเป็นโลมสีเทา พร้อมด้วยตัวหนังสือสีแดงคือเป็นสัญลักษณ์ของ X Series สติกเกอร์ฝากระโปรง คันนี้จะเป็นไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์ แต่ในรถโมเดลสิบสี่ จดทะเบียนสิบห้าเนี่ยนะ ไฟ daylight ก็จะอยู่ด้านด้านล่างไม่ได้อยู่ข้างบนเหมือนกับ หนึ่งจุดเก้า ด้านด้านล่าง นี่คือรถเครื่อง สองจุดห้า เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องฟังเสียงเครื่องว่าเสียงเครื่อง สองจุดห้า คันนี้มันดังนิ่มดีไหมเดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องกันเลย เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องสตาร์ทเครื่อง ให้ฟังเสียงอาติดเครื่องแล้วดึงฝากระโปรงแก๊กดีจังเลย ครับเครื่องเป็นรถคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่อง เครื่องคันนี้ก็จะเป็นแห้งๆเลยน้ำมันจะไม่ไม่มีเยิ้มนะครับ เครื่องแห้งๆเลยเดี๋ยวช่างกล้องจะซูมห้องเครื่องให้ดูว่าเครื่องแห้งๆอาจจะเปื้อนคราบฝุ่นบ้างนิดหน่อยแต่ว่าถือว่า คราบน้ำมันไม่ออกถือว่าเครื่องแห้งเป็นรถเดิมๆไม่ได้แต่งอะไรมาไม่ได้จูน เครื่อง สองจุดห้า พอแล้วครับไม่ต้องจูนก็วิ่งพอเหมาะพอเหมาะครับคันนี้เป็นเกียร์แมนนวลเป็นเกียร์ห้าสปีด เดี๋ยวช่างกล้องให้ดูโครงสร้าง แผ่นเพจแผ่นเพจก็ยังอยู่เดิมๆสวยๆเดิมๆสัญลักษณ์แผ่นเพจของ Isuzu แผ่นเพจนี่จะบอกอะไรคือจะบอก เลขตัวถัง เลขเครื่องยนต์แบบรถนั่นแหละคือเขาเรียกสัญลักษณ์แผ่นเพจ เป็นที่มาของรถต้องมีแผ่นเพจครับ เดี๋ยวนะฝากระโปรงสติกเกอร์ วิธีสติกเกอร์จะมีวิธีการเตือนการแบบใช้น้ำมันเปิด คันยาจะเปิดหม้อน้ำขณะรถร้อนอะไรประมาณนี้ครับเป็นวิธีแนะนำข้าว ครับสังเกตดูไฟ daylight จะอยู่ด้านล่างนี่ตอนนี้ติดเครื่องแล้วไฟ daylight ก็จะขึ้น อ่าดู X Series อ่าครับวันนี้พาชมกันรอบๆคันว่า X Series เครื่อง สองจุดห้า เนี่ย ปีสิบห้าเนี่ยมันมีอะไรมามั่ง วันนี้ร้านสมวยก็อาจจะอยู่แบบติดถนนใหญ่เนาะรถรถอาจจะวิ่งเยอะอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงแต่ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเฮียหมวยครับ กับ X Series ท่านใดมองหา X Series เครื่อง สองจุดห้า แบบนี้ จะซื้อสดซื้อผ่อนถ้าถ้าซื้อเงินสดสมวย มีเล่มพร้อมโอนให้แน่นอน เพราะว่าไม่ต้องให้กังวลเรื่องว่าต้องรอเล่มหลายวันอะไรเงี้ยสมวยจะ มีเล่มพร้อมโอนแต่ถ้าซื้อผ่อนสมวยก็จะมีสินเชื่อหลากหลาย อยากขอสินเชื่อไหนท่านมีเครดิตอยู่ที่ไหนอาชีพอะไร ขอเพียงอาชีพชัดเจนถ้าเครดิตดี ก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษให้ แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือสมวยก็ รับเซ็นสัญญานอกพื้นที่รับส่งรถถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวเพราะว่า จะขับไปส่งผมพอเฮียหมวยชอบขับรถส่งเพราะว่าเราได้เทคได้รถของเราไปด้วย เราจะไม่เลือกขึ้นสไลด์เราจะเลือกขับไปส่งถ้าลูกค้าท่านใดอยากให้ไปส่งถึงหน้าบ้าน จะซื้อสดซื้อผ่อน สนใจติดต่อ โอนราคาคันนี้เดี๋ยวเฮียหมวยเปิดราคาให้เลยดีกว่าครับ ในราคาสามแสน เก้าหมื่นสองพัน ราคาประหยัดประหยัด X Series แบบนี้ราคานี้ น่าจับต้องเลยนะครับ สนใจติดต่อสอบถาม โทรถามรายละเอียดกับ ผมสมวยได้เลยครับ ในเบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม เก้า หก สอง สี่ เจ็ด สนใจติดต่อสอบถามหาผมได้ทุกเวลาครับ ขอบคุณครับ